สวัสดีน้องๆทุกคนนะ วันนี้อยู่กับพี่ใน game Roblox map All Star เช่นเคยนะ และตัวที่พี่จะรีวิววันนี้ก็คือตัวนี้เลยจะเป็นใครไปไม่ได้ฮิโซกะนั่นเองฮิโซกะมีเอฟเฟกต์เป็น bungee jump อยู่ที่มือด้วยนะเหมาะที่จะเอามาวางไว้ตรงไหล่เรามาดูท่าของฮิโซกะดีกว่าว่าทำอะไรได้บ้าง มายากลไพ่นั่นเอง กระจายขนาดนี้ใครจะเป็นคนเก็บ <laughs> เรามาดู damage กันบ้างดีกว่าว่า damage เท่าไหร่นะ เริ่มแรก damage 469 ระยะ 34 วินาทีต่อการโจมตี การโจมตีแบบ AOE แบบทรงสามเหลี่ยมมุมแหลมนะ อธิบายไม่ถูกดูเอาเองแล้วกัน พออัพเป็นขั้นที่ 1 นะ damage 1,400 ระยะ 34 วินาทีเหมือนเดิม พออัพเป็นขั้นที่ 2 damage 3,400ระยะเท่าเดิม ทุกอย่างเท่าเดิม อัพอีกขั้นก็คือจะเปลี่ยนท่าละ ตัวนี้มันดีตรงที่มีเอฟเฟกต์อยู่ที่มือนั่นแหละ สวยดีชอบ ต่อไปฮะ เปลี่ยนท่าแล้ว เปลี่ยนท่าแล้ว damage 5,700 นะ ระยะ 60 เพิ่มนะ 4 วินาทีต่อการโจมตี แล้วก็วงก็จะเปลี่ยนไปด้วย เป็น AOE แบบวงเล็กอู้นี่อะไร ลอยขึ้นไปแล้วโจมตีดูไหมดูไหมดูไหมนี่ ลอยขึ้นไปแล้วก็เฟี้ยงไพ่ลงมาที่ดินนะ ว้าว ไพ่จะกระจายออกมาทำ damage แบบนี้นั่นเอง นี่ อย่างนี้ อย่างนี้ นี่ เห็นไพ่กระจายไหม เฮ้ย เอฟเฟกต์สวยอยู่เด้อ ฮิโซกะนะ เท่ ผู้ใช้ bungee jump นะ พออัพอีกนะ พออัพอีก damage จะเป็น 7,936 ระยะ 65 4 วินาทีต่อการโจมตีเหมือนเดิม พออัพอีก อุ้ย damage ขึ้นหลักหมื่นไปเลยระยะ 70 กว้างขึ้นด้วยนะ 4 วินาทีต่อการโจมตี 4 วินี่คือเร็วนะ เสียดายน่าจะตีแอร์ได้นะ <laughs> ตอนนี้ max แล้ว damage อยู่ที่ 12,400 นะ ระยะ 84 วินาทีต่อการโจมตีนะ มาดูกันดีกว่าว่ามันแรงขนาดไหน ออกมาห่างๆ ดู วิชาปาไพ่ในตำนาน มันหล่อเท่ โคตรชอบอะอยู่ไกลๆยังมองเห็นนะ เด่นดีเหมือนกันนะสีชมพู สีชมพูอมม่วงอะ ตัวนี้ได้มาจากคุณเป็ดนั่นเอง ซึ่งคุณเป็ดได้มาจากแซดบอยคงอีกทีนะ โอ้คราวนี้เราจะมาลอง buff กันบ้าง เดี๋ยวให้คุณเป็ดจัดการนะ ตอนนี้ก็คือ damage 12,000นะ 12,000นะ 12,000กับอีก400นะ พออัพ3ขั้นเราจะเป็นยังไง เอามาดูกันฮะ เดี๋ยวให้เออร์วินเริ่ม buff แล้ว เริ่ม buff แล้ว มาดูมาดู ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นเท่าไหร่ฮะ 37,200 เฮ้ย จริงป่ะเนี่ย เอ้ย เพิ่มเยอะเหมือนกันนะเนี่ย 37,200 นะ ระยะ 80 4 วินาทีก็ต่อการโจมตีนะ แม่มันเท่จริงๆเลยอะโคตรเท่ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะหายากแล้วทุกคน ใครมีนี่คือ โอ้ เท่ไปเลย ตอนนี้คุณเป็ดนะหลุดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ คุณเป็ดได้ข่าวว่าคุณเป็ดขอตัวไปซื้อกับข้าวนะทุกคน ไม่เป็นไรปิดคลิปคนเดียวก็ได้เชอะบ๊ายบายฮะ ขอบคุณรูปภาพจากน้องกระตัน ตัวเราน่ะมันหล่อเท่แต่อยากใส่ชุดของคนข้างๆมากกว่า ไปฮะ